สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผมอูนำไชยกะสิพาท่านผู้ชมเนาะครับมาตามต่องวดให้ท่านทุกท่านเด้อครับผมคลิปนี้เนาะครับก็สิเป็นแนวทางตัวเลขของปู่สุรินทร์เด้อครับ ปู่เพิ่นกะได้มีแนวทางตัวเลขแล้วเด้อครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ ปู่สุรินทร์เนาะครับงวดว่างหันเพิ่นหลุดเนาะครับผมตามต่อกันไหมครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นอาจารย์พานทองนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นอูนำไชยจะตามลงให้เด้อครับ คลิปนี้จะเป็นปู่สุรินทร์ก่อนเนาะครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ ก่อนอื่นเนาะครับอูนำไชยก็ กราบขอบพระคุณปู่สุรินทร์นะครับที่ นำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับก็เพื่อได้โชคได้ลาภ มันมานนำกันเนาะครับในงวดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เขามากดไลค์กดแชร์ บอกสอนอูนำไชยเนาะครับอูนำไชยก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับที่ท่านผู้ชมบอกสอนอูนำไชยเนาะครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขก็มีเขามีหลุดเนาะครับให้กำลังแรงใจกันไปเรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชมต้องมีสักงวดเนาะครับที่จะปังเข้ามาเนาะครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขปู่สุรินทร์นำกันได้เลยครับ ปู่ครับอูนำไชยกราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพรเจริญพรโยม
ครับฮ้อนบ่ครับปู่อยู่ทางบุญครับ
ฮ้อนฮ้อนจำนับเลย
โอ้ฮ้อนจะมับเลย
อืม
<laughs>
อืม
นี่แหละครับปู่สุรินทร์เนาะครับผม ตามต่องวดครับปู่
เออ
บ่เป็นหยังครับเลข
งวดวังหารมันเอองวดวังหารมันหลุดแต่ว่าเลขชุดมันที่ส่งไล่ไปมันมันบ่รู้แล้วมันเข้าตามตรงตรงที่จะมันหลายหางจอบ่ถือ
ครับ อืม ครับปู่งวดนี้จัดมาเลยครับปู่
วันนี้ให้ข้างล่างให้วิ่งหนึ่งกับสอง
ล่างวิ่งหนึ่งกับสองเนาะปู่
หนึ่งกับสอง
ครับผม วิ่งล่างครับ นี่แหละครับ มีจับคู่ให้บ่ครับผมงวดนี้ครับปู่
เจ็ดสองให้
เจ็ด
เจ็ดสอง
ครับผม
แล้วก็หนึ่งสอง
ก็หนึ่งสองครับผม
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับปู่
แค่นั้นละสามหาง
สามหางล่างอย่างเดียวบ่ครับปู่
เด่นล่างเด่นล่างให้เด่นเจ็ดสอง
ให้เน้นเจ็ดสองเน้นล่างครับ
อืม
มีบนบ่ครับงวดนี้ครับปู่
บ่บ่เลขเลขมันปูบ่เฮ็ดจักเทื่อมันเฮ็ดยากมันหลายตัวโพด
อืมมีแต่
ถึงถึงมันบอกให้มีเวลานำ
ครับปู่ เน้นล่างตรงๆเนาะครับงวดนี้
เออช่วงใกล้ๆวันที่สามสิบ อย่าจะโทรมาเด้อเพอสิยุ่งตลอดเลยทั้งวีเลยเพราะเพิ่นสิบวชเณรภาคฤดูร้อน
อ๋อ บ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ครับปู่
บ่บ่มีคือคงเดียวจบเลย
ครับของแท้โค้งเดียวจบเนาะครับปู่
คงเดียวจบเลยให้ให้เน้นเจ็ดสองอ่ะ
เน้นเจ็ดสองมาแน่ๆเนาะครับปู่
ล่อง ล่องสองหนึ่ง
ลองสองหนึ่งเนาะปู่
เออ
ลองหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะครับ
คือคือ
กลับบ่ครับปู่
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับครับ งวดนี้ไม่ต้องกลับครับผม ปู่สุรินทร์จัดให้ครับ
อ่า
เดินดีมาหลายงวดไปครับปู่เลขวิ่งล่างหนึ่งกับสองนี่ครับ
มันมันมันเลขเลขวิ่งมันมันสิบ่ใครพลาดหรอกมีบางหันมันมันพลาดนะ
อืมครับปู่
แต่แต่พลาดมันก็มามันให้ให้วิ่งสามให้วิ่งสามบางงั้นมันมาไอ้สามสองอ่ะ
แม่นครับ
แต่เขาจับกูมันจับบ่ถูก
โอ้เสียดายเนาะปู่
อืม
<laughs> บ่เป็นหยังครับ ตามต่อใหม่ครับ
หลังวันนี้งวดนี้หวังได้เลย
งวดนี้หวังได้เลยครับผม
เจ็ดสองเจ็ดสองร่องเจ็ดสองร่องไอ้สองหนึ่งอ่ะ
เจ็ดสอง
มีแค่สองหางกันละ
ครับปู่สองหาง
อืม
เจ็ดหนึ่งนี่ก็เอาไว้เป็นสามหางเนาะครับปู่
เจอเจอเอาร่องไว้เจ็ดหนึ่งอ่ะ
ครับครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็สองหนึ่งแค่นั้น
อืม ปู่ฝันบ่ครับผม
โอ้ยฝันอยู่ฝันว่าเมื่อคืนนี่ว่าว่าว่าสิบ่บอกดอก
<laughs> ครับ
ฝันนี่กันฝันว่าไป ว่าไปเขื่อนป่าสักกับเขาไป ป่ามันลงลีหลายหลายว่ะนะ
ครับ
ฝันลงไปโตฝันลงไปน้ำไก่ไปกระดามว่าสิเขาลีก็โตก็เลยลบออกจากลีว่าซั่น
ครับปู่
ป่ามันหลายหลายมีตั้งแต่ปลาตัวใหญ่มันหาบ้านเดียวเนี่ย
โอ้ ครับ
หาปลามาจักมาห่อไต
ครับ
วันนี้มาฝันมาพ่อไอ้หมู่หมู่ว่าไปกันอีกก็ไปเอาอยู่โอ้ยบ่แค่ก็พอแล้วว่าซั่น
<laughs> ครับปู่
เลยตื่น
โอ้ถือเลยเอาเจ็ดนี่เนาะครับปู่ เจ็ดสองนี่เนาะ
เออ
ปลาก็เป็นปลาเป็นมีเจ็ดนำแม่นบ่ครับปู่
ปลาปลาก็มีเจ็ดแหละตรงแต่ก็มาเจ็ดตรงตรงเจ็ดแล้ว
ครับปู่ จับปลาสองมือบ่นี่ครับ
อืม
<laughs>
เออ
ครับ เอาครับปู่มีหยังฝากท่านผู้ชมบ่ครับ
บ่มาแค่นี้แค่นี้คือว่าช่วงใกล้ๆนั้นตั้งแต่วันที่ สามสิบขึ้นไป บ่ต้องโทรมาเบิดเกือบเบิดเดือนแล้วเพิ่งบวชได้สิบห้ามื้อ
บทเน้น ครับปู่
บวชเณรผ่านที่ผ่านฤดูร้อนสิบห้ามื้อ
ครับ เอาอูน้ำใช้ก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับปู่
อืม อ่าเจริญพรโยมเจริญพร
ครับ กราบนมัสการครับ เอาครับปู่สุรินทร์อูน้ำไส้ก็ได้ สัมภาษณ์ให้ท่านผู้ชมแล้วเด้อครับปู่บอกว่า วันที่สามสิบขึ้นไปนี่เนาะครับบ่มีโค้งสุดท้ายพร้อมครับอย่าเพิ่งโทรมาเพิ่นยากคักเนาะครับเพราะว่า อ่ามีเขาเจ้าบวชเณรสิบห้ามื้อเนาะครับท่านผู้ชม แต่อย่างน้อยอูน้ำไส้ก็เอาข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแล้วเด้อครับผมของปู่สุรินทร์เนาะครับนี่แหละครับเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม วิ่งล่างครับหนึ่งกับสองครับ จับคู่เจ็ดสอง หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งครับผม รองหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเน้นที่เจ็ดสองครับ ปู่ก็ฝันเห็นปลาเนาะครับผมเพิ่นก็มักเจ็ดก็เลยเอาสองใส่นำเนาะครับ นี่แหละครับปลาก็มีเจ็ดเนาะครับผมแต่ก็ แล้วแต่แนวทางตัวเลขเนาะครับตีไปเอาเองครับผมเดี๋ยวแต่ท่านผู้ชมมักเนาะครับ แต่ยินแม่นครสวรรค์ว่าฝันเห็นปลาอยู่ตีเป็นเจ็ดกับลางเทียกับบ่แม่นเนาะครับลางเทียเป็นสี่จังซี่เนาะครับก็แล้วแต่ความเชื่อของท่านผู้ชมเนาะครับว่าอยากตีเลขเป็นแบบใดเนาะครับ เอานี่แหละครับปู่สุรินทร์เนาะครับวิ่งล่าง อย่างเดียวครับผมบ่มีบนครับเพิ่นว่ามันหลายตัวหลายอย่างเนาะครับนี่แหละครับให้เม็ดเดียวเลยครับผม วิ่งล่างหนึ่งกับสองนะครับท่านผู้ชม จับคู่เจ็ดสอง หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งครับสามหางล่างครับท่านผู้ชม เน้นที่เจ็ดสองล่องหนึ่งสองครับ เจ็ดหนึ่งก็ให้สามหางครับผมเอามาเพื่อไว้ล่องๆไว้เนาะครับนี่แหละครับเลขสามคู่นี้ก็ ระวังให้ดีครับผมอาจจะปังขึ้นมาก็ได้เนาะครับท่านผู้ชม บ่แน่บ่นอนเนาะครับแนวทางตัวเลข หลากหลายเข้ามาเนาะครับอูน้ำไส้ก็ตามไปท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับสามคลิปนี่ก็จะเป็นปู่สุรินทร์นะครับผมอาจจะเป็นคลิปที่สี่ครับผม นี่แหละครับ งวดว่างหันเพิ่นกัดรุดเนาะครับแต่เลขเดินดีอยู่ครับผมเลขเด่นเพิ่นเนาะครับ จับคู่บ่เข้าครับผม นี่แหละครับ เอาท้ายคลิปนี้เนาะครับอูน้ำชัยก็ กราบขอบพระคุณปู่สุรินทร์นะครับที่นำแนวทางข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องอูน้ำชัยทุกท่านเนาะครับอูน้ำชัยก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทางช่องอูน้ำชัยสุขุสุขคนเด้อครับผมให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อครับ ขอให้ปังๆมั่นหมานนำกันเด้อครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ